มันออกเป็นตัวใช่ไหม
ที่ใช่ออกเป็นตัวแล้วมันเป็นสัตว์สังคมอยู่ด้วยกันได้น่ารักมากมากตัวหน้ามัน
สัตว์สังคม
โอ้ยดูห่างมันดิ
เออ
เฮ้ย
มันน่ารักจริงๆครับ
เออน่ารักน่ารัก
โคตรน่ารักเลยอะ
น่ารักมากๆอันนี้ชอบ
อะไรก็ได้ที่มันไม่ดุก็คือน่ารักอะแต่ถ้าอะไรที่ดุก็คือ ก็ก็คือไม่
ดูหน้ามันเลยแบ๊วอะแบ๊วมากอันนี้
โคตรน่ารักอะ
กี่กี่ขวบแล้วเนี่ยกี่ขวบกี่เดือนกี่วัน
คือชอบมาก อันนี้เพิ่งออกมาได้วุ้น
อันนี้จะขายหรือยัง
เออ
ถ้าจะซื้อก็ขายอย่างนี้ดีกว่า
เออถ้าจะซื้อก็ขายครับ
อืม
ไปสิครับ
กี่เดือนกี่ขวบกี่วัน
อันนี้น่าจะออกมา
เดือนกว่า
ไอเดือนเดือนกว่าได้ละเดือนกว่าได้
เดือนกว่าแล้วแล้วตอนท้องรู้ไหม
ตอนท้องรู้ครับรู้
คือเป่งเลยเป่งเลย
เป่งเลย
อะไรเป่ง
ท้อง
อ๋อท้อง
ท้อง
อะไรเป่ง
เอาก็ไม่รู้
ฮะ
บางตัวแบบเออพุงข้างๆท้องข้างหน้า
แล้วมีอันนี้อันนี้สัตว์เลี้ยงง่ายมานี่เลยครับชื่อมันเป็น Anolis Blue Eye เนี่ยตาตามันเป็นสีฟ้า
อโนลิส
หยิบหยิบหยิบออกมาให้ดู
พี่นนท์ดูนะเห็นไหม
ไม่ได้
ได้ไหมอะ
น่ะตามันเป็นนู่นนู่นอ่ะนู่นนู่นอันนี้อันนี้ก็เป็นสัตว์ที่ผสมพันธุ์ง่าย
ไหน
อ่ะ
ออกลูกง่ายเออ
ออกเป็นไข่ใช่ไหม
ใช่
เอาง่ายๆเรียกว่าจะเป็นสัตว์ที่ไม่สูญพันธุ์ในอนาคต
ใช่ก็คือว่าผสมง่ายอะไรง่ายมันจะวิ่งพุดปัดพุดปัดเร็วมากเป็นอินโดนีเซียอ่ะ
อ่า
อันนี้น่ารัก
อ่ะราคาเป็นยังไงอ่ะ
น่ารักมาก อันนี้ลูกนอกหรือพอไทย
อันนี้ลูกนอกครับแต่ว่าแข็งแรงทุกตัวครับแข็งแรงทุกตัวแล้วก็กินดีทุกตัวมาไซส์นี้
ลูกนอก อ่า
อันนี้เกิดต่างประเทศนะ
ใช่ลูกนอกนะฮะ
นัทเทิล
Northern Blue Tongue Skink
อ่า
อ่ะเถอะที่เอ่อที่ก้อยเคยซื้อให้ของขวัญปีใหม่
พี่นนท์มัน
แต่
วันวันเกิด
ไปแล้วมันไปแล้ว
อันนั้นไม่ใช่นัทเทิล
อันนี้ไม่ใช่ Northern อันนี้มันเป็นของ
มันไปแล้ว
อันนั้นอะไรอันนั้นเป็นอะไร
ออสเตรเลีย อันนั้นเป็นของอินโดนีเซีย
อินโด
มีแบบเยอะมาก มีส่วนมากมีแบบมีดุบ้างไหม
ก็มีนะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยเจอ
ไม่ค่อยเจอ
เนี่ย
ส่วนมากจะเชื่องสีสวย
เอ้ย อันนี้สีสีแบบสีเผือก
อืม
สีเผือก
เนี่ยอันเนี้ยน่ารัก
อันนี้ต่างกันกี่เดือนกี่วันทำไมตัวนี้ใหญ่กว่า
เลี้ยงง่าย
หรือว่าพี่รักมันไม่เท่ากันวะ
ข้อข้อข้อก็ก็ข้อน่าจะข้อเดียวกันนะมันมาเออรุ่นรุ่น
รุ่นรุ่นเดียวกันแหละ
มีกระดิ่งมาแล้วมากิ้งกิ้งกิ้งซะ
อันนี้
โก้เก
หน่อย
อัน
โก้
อ่าอันนี้
นี้
อันนี้ใหม่ๆ
ตุ๊ก
สดๆร้อนๆเพิ่งคลอด
อันนี้ตุ๊กแกดินสยาม
จริงๆเลี้ยงมาปีนึงแล้วแต่ไม่ค่อยให้อาหารอะไรตัวเท่านี้
โคตรเท่อะ
ตุ๊กแกนะฮะ
สวยนะอันนี้สวยนะ
อันนี้อันนี้เพิ่งเพิ่งคลอดไม่นานเลยแม่ตัวเล็ก
ดูแล้วน่าจะจำชื่อไม่ได้
ฮะ เออจำชื่อไม่ได้จริง
import จากไหน
ใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นให้
import จากไหน
พม่า
อันเนี้ยไอเลนกินไง
อ่าเลนกิน
เลนกินดราก้อนจำได้ไหม
ที่มันเหมือนเหมือนเบียดอะนะ
เฮ้ยตัวนี้มันเฮ้ยตัวนี้เหมือน
ใช่
ใช่ปะ
ไม่ใช่
ใช่อะเหรอ
จำได้ใช่ไหมฟาร์มหมดนั้นอ่ะ
จำได้จำได้
มันมีเลนกินใช่ไหมอันนี้เราก็สั่งมาแล้ว
อ่าฮะ
Albino Mountain King
อ่า
อันเนี้ยเพิ่งมาเลย
อ่า
มา Albino Mountain King มันไม่ยังผมยังไม่เคยเห็นเลย อันนี้เพิ่งได้มาเป็นชุดแรก
อ๋อ โอ้ไอตัวนี้เคยเห็น
ใช่
ผมไม่เคยเห็น
อุ๊ย
Cinnamon Pie
ชื่ออะไรนะ
Cinnamon Pie
ซีนาโลน
หนูว่าตัวนี้ดุแน่เลยนะ อนาคต
Cinnamon Pie
อีกไม่นานเนี้ยมันดุ
ไม่ดู
นี่แหละพี่ชอบพี่
เฮ้ย
อันอัน
อยากเขาจับ
เฮ้ย
อันนี้ก็สวยฮะ
เฮ้ยตัวนี้เท่ว่ะ
ใช่
Extreme
Extreme
Extreme Milk
อ่า
นั่นแหละพี่อยากให้เขาจับน้อง
Extreme Milk
เอออันเนี้ยใครก็ได้ช่วยช่วยช่วยหน่อยได้ไหม
อะไรอ่ะ
ไม่เอาไม่จับ
พี่เชนมือเปื้อนขนอะไรอ่ะ
ฮะ
นี่นี่นี่ขนอะไร
โอ้ก็บอกให้
มันไม่ใช่
โอ
เลเซ
ขน
้ของพี่เชนงอกแล้วก็ไม่บอก
อร์ โห
ไม่อันนี้มันใหญ่แก้ว
อ๋อใยแก้ว
อ๋อยายแก้ว
มันเป็นแฟชั่นนะฮะหันมาดูสิ
แฟชั่น
แฟชั่นนะฮะ
เฮ้ยโคตรเท่เฮ้ย
Stylish Chameleon Gecko
อ้าวมันคือ chameleon เหรอ
ใช่ มันคือ Chameleon Gecko มันคือตุ๊กแกแหละแต่ว่ามันเป็น
อ๋อ
gecko อ่าเดี๋ยวมันจะเดินช้า
อ่าอ่าอ่า
เฮ้ยมันสั่นอย่างนั้นอ่ะ
เดินช้าบ้าอะไรเดินโคตรไวเลย
ๆเอาจับดิ
เฮ้ยเดี๋ยวมันเข้าไปในไอ้นู่น
ไม่จับไม่จับเดี๋ยว เข้าไปในจิ
อะไรนะ
แล้วเดี๋ยวมันจะหายาก
เข้าไปในแจ
เอ้า
เอ้ย
แหมแหมเก่งกับ
ไอ้ไอ้ไม่อันนี้อันนี้อันนี้ต้องวุ้นว่ะ เพราะวุ้นชอบ
เอาจริงอะก้อยเห็นจับทุกตัวไม่ได้ทุกตัว
ไม่ได้สักตัวเก่งเก่ง
ไม่ได้ทุกตัว
เชยเชยคางมันค่ะจะได้ขึ้นง่าย
เชยคาง
เออ ให้เด็กมันสอน
พี่พี่พี่ครั้งมันกัดจริงๆนี่อันนี้
เชยคางคืออย่าง
ให้เด็ก
False Chameleon
ฮะ
ให้เด็กมัน สอน
False Chameleon
ฟอล
ไอ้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 ก้อยก้อยจับสิ
ไม่ไม่จับ
ไม่ เอาแล้วโดดให้ดูมันจะโดด
จับจับจับหน่อยจับหน่อย
ไม่จับไม่จับอย่าไปจับอย่าไปจับอย่าไปจับเลย
มันกัดกูมันกัด
อ่า
อ๋อนี่คือการเชยคาง
เชยคาง
ยาโดดไป
โดดเลย
เฮ้ยมันเท่ว่ะ
เท่ว่ะ
เฮ้ยเท่อะ
อ่า
อ้าว
แล้วมันก็เหมือน
เชยคางเชยคางเอาไป
มันเหมือนตุ๊กแกผสมกับ chameleon อะ
มันเออมันเป็นแบบแต่มันแต่มันคือกิ้งก่านะ
มันคือกิ้งก่าเหรอ
False False Chameleon False False เดี๋ยวนะ
อ๋อ เฮ้ยเท่ว่ะ
อันนี้
ห้าห้า
คู่ละห้าหมื่นห้า
คู่ละใช่ไหม
คู่ละ
เอ้ยไม่แพงนะเนี่ย
เป็น เอส พี มันจะสปีชีส์ใหญ่กว่า
ตัวนี้ชอบมากโตไวมากนะ
ใช่
โตไวมาก
เอาลวก
เปิดเปิดมาเนี่ยมันมันมันไม่นั่นนะมันไม่มันไม่ดุ
ไม่ดุแยะ
เล่นได้เล่นได้
ไม่ดูทุกตัวเลยแต่ก็
วน
วุ้น
เล่นเล่นเล่นเคแมนหน่อยเนี่ย
ไม่ดุแต่ให้วุ้นเล่น โตไวมากเลย
ดุปะเนี่ย
อันนี้วุ้นให้กินเลยหอย
ให้กินหอยด้วยค่ะแล้วก็มาซูริ
มาซูรีด้วย
หอยอะไรอะหอยอะไร
จระเข้ หอยแอปเปิลค่ะส่วนใหญ่เปลือกมันไม่แข็ง
หอยแอปเปิล ให้กินหอยแอปเปิลเลย สุดยอด
หายใจแรงจังวะ
มัน
เนาะ
ให้ก้อยให้ก้อยอุ้ม
หงุดหงิด
ไม่
ก้อยอุ้ม
โคตรแน่นเหมือนจระเข้อะ
ไม่ค่อยเชื่อพี่เท่าไหร่ละ
เหมือนจระเข้อะ ตัวอุ่นเพราะว่าไอ้นี่
แต่ว่าจระเข้มันลื่นกว่าเนี่ยนะเพราะเปียกน้ำ
โหนี่ถ้านี่ถ้าถ้าย้อนเนี่ยเลือดเลยเนี่ย
Hi sir.
อืม
หายใจเลย
หายใจแรง
หายใจ
หงุดหงิด
หายใจแรง
แรง
หงุดหงิด
มันเงินเงินดูท่าเหมือนกลัวนะเนี่ย
ก็กลัวมันจะแหวง
อ๋อ
ควาย
ถ้าอิ่มอิ่มแล้วอ่ะไม่เป็นไร
ที่นี่มันมันไม่น่าไว้ใจไงพี่เข้าใจปะ
เราบอกเลยให้กัดได้อยู่นะเนี่ย
กัดนะนี่กัดนะเนี่ย
โห มันยังขบหอยได้อะที่ดูเลยโอ้ยเมื่อยปวดขาเข้าสู่ช่วงโฆษณาสักครู่เดียวนะครับผมนี่ช่วงนี้นะครับพี่นนท์มีอีกัวน่าจำหน่ายนะครับมีทั้งสีเขียวแล้วก็ลูกผสมนะครับเขียวแดงนะครับจำหน่ายเพียงแค่ตัวละห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับจัดส่งได้ทั่วประเทศเลยใครสนใจนะครับ
แก๊ปเดียว
add มานะครับที่ ไลน์ ไอ ดี แอท ไซน์ มีตัว A ตัว แอท นำหน้านะครับ Thai Exotic เท่านั้นนะครับผมเนี่ยเข้ามาสอบถามกันได้นะครับห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นแข็งแรงมีคุณภาพทุกตัวเลยนะครับผม สวัสดีครับ
Exotopia
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอ็กโซโทเปียใช่ไหมครับทำไมต้องชื่อนี้ครับ
ใช่ครับ รุ่นพี่ตั้งให้ครับ
อ๋อรุ่นพี่ตั้งให้มันแปลว่าอะไรอ่ะ
อ่า
มันเหมือนประมาณว่าประมาณว่าอาณาจักรสัตว์แปลกอะไรเงี้ยครับ
อ๋ออาณาจักรสัตว์แปลก
เอ็กโซโทเปีย
อันนี้ก็อาณาจักรโลกีแปลกใหม่ในย่าน
ไม่กูไม่เกี่ยวอะไรเลยนะเล่นกูหลายรอบแล้วนะ
จตุจักร
เออ
เดี๋ยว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 
เรื่องอันนี้เรื่องจริงครับ
เรื่องจริงพูดมาทั้งหมดเราไม่โกหกผิดศีลผิดศีลมีอะไร
ใช่เราชอบเอาเรื่องเราชอบเอาเรื่องจริงมาล้อเล่นกัน สิ่งแรกเลยที่เข้ามานะหอมมาก
ใช่
มันหอมเพราะอะไรอ่ะ
นี่ไงไอ้เครื่องนี่ไง
มันหอม
อันนี้เหรอ
อันนี้ก็มีส่วนครับ
พี่แนะนำเขาบ้างดิห้องร้านเขาเหม็นโลกีมากเลย
จริงเหรอ
เออแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะยัดเยียดโลกีให้เดี๋ยวอย่างเงี้ย
เอ้ยนี่ไงนี่กลิ่นออกแล้ว เฮ้ย
เหม็น
เดี๋ยว
หอมหอม
โลกีเหม็นกลิ่นคาวโลกีแนะนำหน่อยว่าใช้บ้าง
ร้านผมค่อนข้างค่อนข้างซีเรียสเรื่องกลิ่น
อ่าใช่
อ่า
สายขาว
เดี๋ยวนะถามหน่อยว่าแล้วมันจะมีเอฟเฟกต์อะไรกับสัตว์ไหม
ไม่มีพี่
อันนี้คือปลอดภัย
ปลอดภัยปลอดภัยจะหลากหลายเรื่องกิ้งก่า
อ่ะ
หลากหลายเรื่องกิ้งก่า
ครับแต่ส่วนตัวผมว่าผมชอบคนชอบกิ้งก่าผมเลยลงกิ้งก่าเยอะแต่ตอนนี้ของมันจะไม่ค่อยมีอะไรมากมาย
อ๋อ
นี่
ครับ
หลักๆผมจะชอบ sailfin
ขนาดไม่ค่อยมีนะเนี่ย
มา
อ่า sailfin ผมจะชอบมาก
เซอร์ฟิน
ครับ
นี่
ถ้านึกถึง sailfin นะต้องมาร้านผม
Giant
ครับผม มีอะไรดีครับเซอร์ฟิน
มันจะมี sailfin มันจะมีตอนนี้มีอินโดนีเซีย
ครับ
กับเว็บ
อินโดนีเซีย
เวเบิลเวเบิลมันจะเป็นตัวเขียวครับตัวเนี้ย
เอาตัวเขียว
ครับเนี่ยเนี่ยเขียวเขียวใช่ใช่ของอินโดอินโดมันครับ
เวเบอร์ก็คืออินโดนีเซียถูกไหม
สวยกว่าร้านตะกี้เยอะเลยเนาะพี่นนท์เนาะ
เอา
ครับตรงนี้ของเป็นฟิลิปปินส์ครับตัวนี้ตัวมาจะเป็นสีม่วง
นี่ โตมาจะเป็นสีม่วง
เออแต่ฟิลิปปินส์นี่เด็ด
สวยสวย
บอกเลยว่าเด็ดมากของฟิลิปปินส์หา
ครับ
โว้ฟิลิฟิลิปปินส์จะแพง
ยาก
หมายถึงสัตว์เหรอ
กว่า
แพงกว่าพี่
หรือคนอ่าสัตว์สัตว์สัตว์
นี
นี่กูช่องสัตว์นะเนี่ย
่
นี่นี่ที่น่าสนใจอันนี้ด้วยไอ้ albino sulcata เนี่ย
ใช่
อ่าอันนี้ไม่ได้เอาน้ำร้อนลวกใช่ไหมฮะ
ไม่พี่สีมันลอกเองพี่
เอาสีมันลอกใช่ไหมครับ
ใส่ใส่ไฮเตอร์
นี่
อุ้ยสวยจังเลยอะเหมือนขัดกระดองกระดอง
สวย ไม่ได้ขาด
รู้รู้แบบว่าน่า
น่ารักมากๆบอกเลย
อุ่นเลย
อันนี้ตัวเท่าไหร่นะกี่พัน
เจ็ดหมื่นห้าครับพี่
เจ็ดหมื่นห้าก้อย
เอ่อไอ้นี่เป็นไฮบริดอันนี้ก็น่าสนน่าสนเต่าน้ำ
ไฮบริดครับ เป็น Diamondback ครับหน้าขีดผสมกับ black
เท่าไหร่พี่เท่าไหร่
black knot black turtle
ไดบอนแบ็ค
มันมีเป็นขีด
นี่ไง
ไอไฮบริดกับหน้าจุดอ่ะมันจะไม่แพงครับมันอยู่หกพันห้า
ไปรับส่ง
แต่ถ้าเกิดเป็น hybrid hybrid Diamondback หน้าขีดมันอยู่ที่สองหมื่นสองครับ
หน้าขีดจะแพงกว่า
ตัวนี้ตัวนี้ไฮบริดกับหน้าจุด Diamondback หน้าจุด
ไฮบริดกัน
น้องพร้อมน้องพร้อมพร้อมพร้อมงับนั้นอะ
ตัวนี้ ไฮบริดกับ Diamond Diamondback
ไม่ไม่งับหรอก
ลองดิ
หน้าขีด
พี่พี่พี่เชยลองเอามือมาวางนี้มันงับไหมลองนี้ลองนี้
นี่
มันงับงับก็ไม่เจ็บ
ไอพวกนี้มาผสมกับสัตว์ญี่ปุ่นได้ไหม
ญี่ปุ่นผมไม่ชัวร์นะแต่
ลอง
อืม
ส่วนมาก
นี้ลองนี้ลองหน่อยได้ปะ
ส่วนมากเขาจะเอาไฮไอ้ Diamondback อะผสมกับ black knot black turtle
ไม่เอา
มันเจ็บไหม
ไม่เจ็บพี่
ไม่เจ็บ
จับมือก็ลองดู
เจ็บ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  มือผมบอบบาง
น่ารักนะฮะดู
น่ารักจริง
น่ารัก
เออน่ารักหน้ามันเหมือนคนเลย
อ่าอย่าง อ่าอย่างก็ common เลย
อ๋อจับกูทำไมวะ
ไอตัวนี้อาจจะแบบตกใจ
จับทำไม
แล้วพอวันไฮบริดเราก็เรียกเขาว่าไฮบริดเนี่ยเหรอ
ไฮบริดพี่ ไฮบริดแล้วเราต้องบอกว่าไฮบริดอะไรกับอะไร
ไปเลยไปเลย
จับตู้น่ารักดีนะ
อ๋อ
ในเจ็ดพันครับ
ไอ้ไอ้นี่มันยังไงมัน่คือมันใหญ่กว่า
นี ใหญ่ๆคุ้มๆเลย
ไอ้ตัว ornate
มัน
ฮะ
ใช่ไหม
มันเป็น มันไม่ใหญ่กว่า ornate พี่พอๆกัน
พอๆกัน
พอๆกันแต่ว่าตัวนี้มันจะคนละเฉดสีกัน
แน่นว่ะ
อ๋อ
ตัวนี้มันเป็นตัวเมียถ้าเป็นตัวผู้อ่ะมันจะเหลืองและดำเลย
มันดูยังไง
ดูยังไงไปถึงดูที่สีมันเลยชนิดของแต่ละสีไม่เหมือนกันใช่ครับ
อ๋อที่สีเลยตัวผู้จะดำ
ใช่ครับตัวผู้จะดำดำแล้วเป็นแซมแถบแถบเหลือง
อ๋อ
อ่าตัวเมียจะออกสีตุ่นๆเงี้ย
เด็กๆรู้ไหม
เด็กๆคล้ายๆกันหมดเลย
คล้ายๆกันหมดเลย
ใช่
เด็ก
อ๋อนี่มันเป็นกุญแจ master ใช่ไหม
กุญแจมากับตู้พี่
คือไขได้ทุกตู้
ใครเรียกตู้
ใช่พี่
นี่โคตรเท่
สวยสุดครับ
สุดยอดสวยจัดอะ
มีเขา
ตัวอะไรครับ
แต่ไม่มีเรา
เจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นห้าครับ
ๆอ่า
เจ็ดหมื่นห้า
เจ็ดหมื่นห้า
Giant Horned Lizard
ขอเจ็ดพันได้ไหม
อ่ะ
มันมีตัวเดียวเหรอครับ
สวยจริงตัวนี้สวยจริง
มีสองตัวพี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวผู้ครับตัวนี้ตัวผู้
อ้าวมาดูยังไงอีกอะ
เออดูยังไง
อันนี้เป็นไข่
อ้าวมันปีนไปอยู่ตรงนั้นเหรอน่ะ อยู่นะ
เอามองไม่เห็นนะน่ะ
เฮ้ย เฮ้ยคือปีนได้ด้วย
ตัวผู้ไข่จะใหญ่ขนาดไหน
ตัวเมีย
ออกตัวนี้จะไม่มีนะ
อ๋อไม่มีเลย
ใช่
ดูคล้ายๆเบียดเงี้ยตุงๆโคตรเท่อะไอ้อย่างเงี้ยในไทย
คล้ายๆคล้ายๆกันเด็กเลยพี่
ดูดูหลังดูหลังอุ้ยดูดิดูดิ
ในไทยมันเพาะกันได้ไหม
ในไทยเพาะได้ไหม
เพาะกันได้ยัง
ยังยังไม่เคยเห็นนะพี่ตั้งแต่ผมเริ่มเลี้ยงมานะ
อืม ครับ
แต่ว่ามีคนได้ไข่มี
ได้ไข่
ได้ไข่มีแต่ว่าไม่บางคนที่เขาได้เขาไม่ฟักเป็นตัวผมก็ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะ
อ๋อ
ซน
สวยนะ
อาจจะเพราะอุณหภูมิไม่
มากเลยว่ะ
พวกเบสก็มีนะสวยๆนะซีโร่นะ
ได้หรือเปล่า ครับ
สวยๆทั้งนั้นเลยโอ้เดี๋ยววิ่งมาหา โคตรเท่เลยซีโร่ ควิน
ทิ้งถัง
อ๋อพิงทัง
ผมโตเร็วมากนะ
ไหนจับให้ดูหน่อยอยากรู้เหมือนร้านพี่ไหม แม่งงับชิบหายเลย
ปกติ
ปกติใช่ไหม
ปกติผมก็ไม่ค่อยได้จับเองนะ
อ่ะพอกันครับ
เฮ้ยนิสัยดี
อ่า นิสัยดี
ร้านผมนิสัยดี
ใช่นี่โอ้โหโคตรเท่
มีอาจจะโดนตัวนี้อาจจะโดน
มีมีอาอาปากอยู่เหมือนกันเมื่อกี้เนี้ย
อันนี้ให้มาสุริล้วนๆเลยฮะ
ล้วนๆเลยพี่ตั้งแต่เล็กยันโตเลยครับ
สวยสวยจริง
ทิ้งทั้ง
โอ้โห
มันโตเต็มที่แค่ไหน ถึงบูทังไหม
ที่ที่ผมเห็นไม่ไม่เท่าพี่
ไม่เท่า
มัน
บูทั้ง
อันนี้มันยาว
บูทั้งมันจะออกแนวใหญ่
กว้าง
อืม
และสั้น
ครับ
ตัวนี้มันออกแนวทรงเรียวยาว
อ๋อ
ที่ผมเห็นก็ประมาณนี้นะ
ฮะ
ประมาณนี้ความยาวนะ
ความยาว
ใช่ตอนโต
ก็ยาวอยู่นะ
ยาวยาวพี่มันจะยาวกว่าพวกบูทั้ง
ครับ
นี่เป็น
ต่อแม็ป
แมปครับพี่ก็ตัวนี้แหละ
ตัวละพันเองเหรอ
นี่แหละ ที่ที่ไฮบริดกับ Diamondback ออกมาเป็นตัวตัวนู้นนะครับ ครับ
อ๋อ
เอ่อเลกิ้งดากอน
Diamondback หน้าขีด ไฮบริดกับตัวเนี้ย
อืม
ครับ
ตัวผู้เหรอเนี่ย
ตัวผู้ครับเลยขายถูก
เลกิ้งดากอน
อืม ที่บ้านก็มีตัวหนึ่ง
เอาไปดิเอาป่ะ
แต่เหมือนตัวเมียวะ
เอาไหม
ตัวเมียหางสั้นพี่ตัวผู้หางใหญ่ไอ้หางยาว
ไม่เอา หางสั้นใช่อันนี้ดูหางยาว
ไอ้คนที่ชนะ
ครับ
เอาไปดิพี่นนท์เอาไปดิเอาไปดิ
ดูมันยาวที่บ้าน โอ้ยขี้เกียจเพาะ
หางยาวเบิ่มเลย
หน่อยขี้เกียจก็หลายตัวละ
ขี้เกียจเพาะ
นี่ alligator
อ่าใช่
อืมสายโหดสายโหด
แล้วก็
เออไม่ไม่ขายก่อนห้าพันหกพัน
ที่เหลือเป็นพวกตุ๊กแก leopard gecko อะไร
อ่าเดี๋ยวผัดโกงูคอนงูคิง
ห้าพันห้าก็ได้ห้าพันห้า
ครับ
มีคิงไหมมีคิงด้วย
คิงหมดไปแล้วครับพี่
อ๋อคิงหมด
หลักๆจะเป็นคอน
แล้วก็ตุ๊กแกโอ้นี่เป็นตุ๊กแกอะไรอ่ะ
แก อันนี้มีพวกกากอยครับ
กากอยนั่นนะโอ้โ
กอย
โอ้ยไม่ธรรมดา
ห
เป็นไง
ไม่
สุด
เป็นไง
ธรรมดา
ยอดอ่ะ
เฮ้ย
เว้ย
นี่ได้แรงบันดาล
เป็นไง
เท่ว่ะ
ใจมาจากที่ไหนฮะเนี่ย
เป็นไง
ไม่ไม่เหมือนร้านเมื่อกี้เนาะ
เฮ้ย
เออไม่มี
อันนี้
เฮ้ยอลังว่ะ
ไม่มีอะไรอย่างเลย
เอาเอาเรื่อง
ร้านนี้ร้านนี้เขา
เออ
เรื่อง
เหมือนเขาใช้สมองอะในการคิดเป็นแบบอ่ะเออ
เรื่องเรื่อง เรื่องเรื่องนี้ยอมเรื่องนี้ยอมอันนี้ยอมอันนี้ยอม
ไม่อันนี้มีได้ยินเสียงพัดลมด้วย
เป็นพัดลมเป็นมอเตอร์พี่
ดูดหรือพัดลมอะไรอ๋อตัวแปลงตัวแปลง
มันไม่มันไม่ใช่ตัวดูดครับพี่ใช่ตัวแปลงไฟ
อ๋อตัวแปลงไฟ
โอ้แต่สุดมากไอเดียนี้ผมนับถือ
เออเลิศทำดิ
สวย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 
นับถือจริง
แหม
เอ่อ
สะท้อนเข้าไปข้างใน
เหมือนอยู่คอนเสิร์ตอะเปิดไฟบรูฟ
อืม ยังไงฝากมีเพจใช่ไหมครับ
มีเพจครับเป็นเพจ Exotopia ครับผม search ในในนี่ได้เลย
ได้ครับ แล้วก็ร้านอยู่ตรงไหนเอ่ยบอกพี่กัดหน่อย
ร้านอยู่โซนดีซอยสิบเอ็ดครับโซนสัตว์เลี้ยง
โซนดีซอยสิบเอ็ด
ซอยสิบเอ็ดห้อง บี ห้าสามหกครับ
อ่า มาเที่ยวกันได้
สันไม่มา
สายกิ้งก่าสาย sailfin มาที่นี่เลยครับผม ไอ้เหี้ย
สวัสดี ค่ะ
Kingdom Zoo สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
อันนั้นเต่าเต่าจริงเต่าปลอมเนี่ยพี่
โอ้โห แล้วรองเท้าเราเปียกด้วย
เอาจริง
เต่าจริงเหรอ
มีตัวนี้ครับพี่ที่เป็นที่นิยมอยู่ ตัวนี้จะเป็น
นิยม
Grammostola rosy ครับพี่
เกมโมตรา
อุ้ย
โล
ใช่
จับพี่จับไปเหรอ
ซี่
อ่าที่จริงไม่ควรจับครับพี่แต่ว่าชนิดเนี้ยมันค่อนข้างนิ่ง
ค่อนข้างนิ่ง
ใช่คือมันเอาขึ้นมือได้อะไรได้
อันนี้อันนี้นะแต่ก็กัด
อ๋อ อันนี้กับโกลเด้นนี่อันไหนนิ่งกว่า
อ่า
ไม่ไม่มีมี
ไม่ไม่เดี๋ยวเขา
ผมว่าส่วนตัวผมว่าตัวเนี้ยนิ่งกว่าพี่
มีพิษทุกตัวรู้อยู่เรียนมา
นิ่งกว่าใช่ไหม โก
ใช่ครับ
โกลเด้นนี่มีกัดไหม
โกลเด้นนีตัวที่ดุก็เคยเจอนะครับพี่
อ๋อเหรอ
เป็นยังไงบ้างอาการเวลาที่มันแบบว่า
ใช่ มันมันจะยกขาขู่เลยครับโกลเด้นนีบางตัวครับที่ดุ
คือถ้า
คือเวลามันจะมีอาการถ้าสูอยู่ดีมันจะโหดเนี้ยมันดุมันจะมีอาการยกขาขึ้นก่อน
ใช่ครับมันจะยกพร้อมตะปบเลยครับพี่แต่
ตะปบคือเขาเจาะเขี้ยวเลย
นี่ป่ะอย่างนี้ป่ะอย่างนี้ป่ะ
ใช่ครับ อ่าอย่างนี้ไม่ใช่ครับพี่
อย่างนี้นิ่งๆ
อ๋อไม่ใช่
ถ้าดุคือ
เขาจะยกอย่างเงี้ยเขาจะยกอย่างเงี้ย
คือจะยกครึ่งตัวเลยครับพี่
อ๋ออันนี้คือนิ่งยังไม่ดุใช่
เออ
ใช่ครับลองนี่ได้ครับพี่
ไหมคะ
ตัวเมีย
ตัวเมียครับ
อืม
ดูยังไงอะคะ
อ่าตัวเมียส่วนใหญ่ดูจากคราบครับพี่เวลาเช็คเพศ
ก็คือก่อนตอนที่เราจะซื้อบางทีก็บางร้านถ้ายังไม่ลอกคราบก็คือแบบก็ยังไม่รู้แต่ต้องต้อง
อ่าใช่ครับพี่พวกเนี้ยจะเช็คเพศได้ตอนที่แบบว่าคราบใหญ่ๆแล้วครับพี่
แล้ว เราจับข้ามนี้ไม่คันเหรอครับ
อ่าไม่คันครับพี่
ชินแล้ว
ใช่ครับคือมันเป็นบางชนิดด้วยพี่แต่ถ้าเกิดเพิ่งลอกใหม่ๆอย่างเงี้ยคันครับพี่
อ่า อ๋อ
ใช่
อันนี้ลอกนานยังคะ
อันนี้ลอกประมาณสองเดือนแล้วครับ
รอบสองเดือนแล้ว
ใช่ครับพี่
ก็ปล่อยไว้
ปล่อยไว้
อ่า
เอาไว้ให้ลูกค้าดูว่าเป็นตัวเมียอย่างเงี้ยพี่
ครับ
อ่า
อืม
อ่าเริ่มต้นอยู่สองร้อยห้าสิบ อยากได้เขาแดง เข่าแดงเคมีใช่ไหมครับ ใช่ อ่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นงูครับพี่เป็นงูคอนกับงูคิง
งูคอนกับงูคิง
ใช่
อืม
อืม
แมแมงมุมนี่มันมีประมาณ
เนี่ยครับพี่มีสีประมาณเนี้ยครับ
เฮ้ยสวย เอาแมวซิกแซก
ไม่ใช่ครับเป็นตัวเมีย
อ่า สวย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  อ๋อมีเหยื่อขายด้วยนะครับ
ใช่ครับเป็น red runner ครับพี่
และนี่งูอะไรฮะ
อันนี้เป็น chameleon ครับพี่
อ๋อ
chameleon veil แอบอยู่
อ๋อแอบอยู่
เน้นฮานะเราเนี่ย
อ๋อเวลก็มีนะ
ใช่ครับพี่
โอ้ยสวยสวยสวยๆทั้งนั้นเลย โอ้ยกบก็มี นะครับ กบตัวน้อย
อันนี้ก็เป็นแมงมุมเหมือนกัน
แมงมุมกัน
เจ็ดร้อยเนี่ยนะ
ใช่ครับ
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้เป็น curly hair Honduras ครับพี่
แมงมุม
curly hair
ใช่
เปิดด้วย
นี่ครับ
อ๋อ จับได้เหรอ
พวกนี้มันนิ่งอยู่แล้วพี่ มันเป็นบางชนิดด้วย
เป็นบางชนิด
ใช่
อันไหนที่ดุ
อันนี้ปะ
อ่าส่วนใหญ่จะเป็นพวกตระกูลบึ้งอะพี่เป็นพวกโลกเก่าอะครับ
บึ้ง อ๋อ
เป็นของมาเลเซียอินโดนีเซียเวียดนามเงี้ยครับ
อันนั้นจะดุ
ใช่เป็นทางโลกเก่าจะดูหมดเลย
พวกนี้ดุไหมแดงๆเนี่ย
อันเนี้ยใช่ไหม
แดงๆไม่ดุครับพี่แต่คัน
อ๋อคันเตะคนคันได้
ใช่เขาจะมีขนคันพี่เวลาเวลาไปโดนรบกวนนะเขาจะเตะขนคันข้างหลังเลย
อ๋อเหรอฟุ้งเลย
ใช่ครับ
เออ
ไอ้คันเลยพี่
แมงมุมที่เขาเรียกเป็นม็อบใช่ไหมฮะม็อบไหม
อ่าไม่ไม่เป็นม็อบครับพี่มันจะเป็นสายพันธุ์เลย
สายพันธุ์นะ
เอาเรียกเป็นสายพันธุ์เลย
ใช่ครับ
ใครสนใจนะเดินมาง่ายๆครับเขาเรียกว่าประตูอะไรอะประตูเนี้ย
ประตูวัดสันครับ
ประตูวสันต์อ่า
ประตูวสันต์
ใช่ครับ
อันนี้อะไรอ่ะ
อ่า แมงมุม
อันนั้นเป็นแมงป่องครับพี่
แมงปอง
แมงป่อง
แมงป่องไม้คิวบาครับ
กุยกล่อง
เป็น
แมงป่อง
โอ้โหโอ้โหอันนี้
สายชื้นเปิดดูได้พี่เชน
ไอตัวเล็กๆที่ต่อยปวด
ปวดครับ เนี่ย
สุดยอดเลยพี่เชนอยากอยาก up size ไหมพี่เชน
ไม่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 รู้รู้ว่าคิดอะไรอยู่
คิดอะไรคิดอะไร
อย่างอย่างถ้าสมมติว่า สมมติว่าโดนแมงมุมกัดนี่คือแบบอาการเนี้ยปวดแสบอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ปวดบวม
ถ้าเป็นแมงมุมที่แบบว่าโรคโรคเก่าครับจะปวดมากกว่า
อืม
พวกทางทางเอเชียครับพี่แต่ถ้าเกิดเป็นพวกทางเม็กซิโกทางอะไรพวกเนี้ยเวลาโดนแล้วมันจะอารมณ์เหมือนผึ้งต่อยครับพี่
ครับ อ๋อ
ใช่เพราะพวกเนี้ยเขาจะขนคันเป็นหลัก
เพิ่งต่อยนี่คือยังต่อยไม่นานใช่ไหม
ไม่
คือเพิ่งต่อย
เหมือนเพิ่งต่อยอ่ะแบบ
ใช่
เพิ่งอ่ะ
ยังไง
เออเพิ่งต่อย
แล้วแล้วแล้วแบบต้องไปหาหมออะไรอย่างงี้ไหมคะหรือว่า
อ่าถ้าคนแพ้หนักต้องไปครับพี่
ผมมีเยื่อใยกับคุณ
อ่า
อ่า
เดี๋ยวเราจะตัดเยื่อใย
เลย
ออกมา
น้องตัวนี้ชื่ออะไรอ่ะ
แฮร์รี่ครับ
แฮร์รี่
แฮร์รี่
แพรรี่
กี่กี่เอ้ยแต่ชื่อเหมือนผู้ผู้หญิงเลยเนาะ
ตัวผู้ตัวผู้
ตัวผู้ครับตัวผู้
อันนี้กี่ปีแล้วคะ
อันนี้ประมาณสี่ห้าเดือนครับ
สี่ห้าเดือน
ใช่
แสบอยู่อุ๊ย
ยังโตได้เยอะครับ
คือมัน max สุดอยู่หกสิบเจ็ดสิบโลครับพี่
อือหือ
อันนี้คือตั้งใจเอาเลี้ยงเลยไหมหรือว่าแบบ
ถ้าเป็นหมอแคะ เอามาขายอะไรครับพี่
เอาขาย
ถ้าขายไม่ได้ก็หิวอย่างนี้
อันนี้
แล้วขายนี่ขายเป็นกิโลป่ะครับ ไปเดี๋ยวรบกวนพี่เขาแค่นี้นะขอบคุณขอบคุณมากนะครับ
น่ารักขอบคุณค่ะเอาแพรรี่
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะแพรรี่ระวังรถ
ขอบคุณมากพี่
แฮร์รี่ระวังรถ
ไม่ไม่พูดอะไรเลยนะคนเก่งอ่านกระทันหันเลยนะ เจอซุปตาไม่เจอนะ
เอ้ย โอ้ ย แฮร์รี่
เมื่อกี้แพรรี่เล่นน้ำน่ารักมากเลยอ่ะพี่นนท์อย่าจับเมื่อกี้แพรรี่เล่นน้ำปล่อยแพรรี่เล่น
มันเขี้ยวอ่ะ